สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีนั่นก็คือกระเป๋าสานนั่นเองบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆเลยนะคะ และของฟรีชิ้นนี้เนี่ยแจก ห้าพัน ชิ้น ใช้เวลาทำไม่นานนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไง แล้วเมื่อน้องใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดนะ มันดูไทยๆดีนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นของสิงคโปร์นะ และ map ที่น้องจะต้องเข้าไปเล่นนั่นก็คือ map นี้นั่นเองค่ะซึ่งพี่แป้งชมนะคะพาน้องๆไปรับของฟรีจาก map นี้หลายชิ้นแล้วนั่นเองและการที่น้องจะเข้าไปเล่น map นี้ได้บัญชี Roblox ของน้องๆต้องอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะเข้าไปเล่นได้นั่นเอง อย่างแรกเลยให้น้องทำการกด
อย่าง
play นะคะ จากนั้นเมื่อน้องมาถึงตรงนี้แล้วปั๊บให้น้องเดินตามพี่แป้งชมมาก็ได้นะคะ ซึ่งเราจะต้องทำการเล่นทั้งสอง map นะคะ เราถึงจะได้กระเป๋าชิ้นนี้มา ซึ่งจำนวนของจะขึ้นอยู่บอกน้องๆว่าตอนนี้นะคะ มีเหลืออยู่กี่ชิ้น จากนั้นให้น้องเดินมาที่ประตูนี้นะที่มันมีของตกแต่งเยอะๆนะคะ เราต้องไปเล่นอีกแบบหนึ่งก่อนนะ ให้น้องเข้าประตูไปได้เลยค่ะ จากนั้น quest แรกนั่นก็คือการที่น้องจะต้องไปเล่น obby แบบจับเวลาให้สำเร็จทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ จากนั้นอยู่ใน
ค่ะ
map นี้เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะน้องๆเล่น obby ไปเนี่ยมันน่าจะถึงอยู่แล้วค่ะ ยี่สิบห้า นาที มาที่วงกลมตรงนี้นะคะน้องๆจากนั้นรอคิวแป๊บหนึ่งน้องๆจะต้องเข้าไปเล่น obby นั่นเองค่ะ ซึ่ง obby เนี่ยจะเหมือนเดิมกับทุกครั้งเลยค่ะที่แป้งชมเคยสอนนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องทำการเล่น obby แบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าหลอดด้านบนของน้องเนี่ยจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเต็มหลอดนั่นเอง ซึ่งเขาจะมีจับเวลาด้วยนะคะ หากน้องๆเนี่ยเวลาหมดก่อนถึงเส้นชัยน้องต้องเล่นใหม่นะคะพอถึงเส้นชัยปั๊บเข้าประตูไปนะคะ มันจะ warp มาที่เดิม ให้น้องเข้าประตูแบบนี้ไปเล่นใหม่ทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ แล้วก็อยู่ใน map นี้เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที พอครบ quest แล้วปั๊บเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า teleport ปุ่มสีเขียวแบบนี้ ให้น้องๆนะคะ
ให้
กด teleport มา มันจะกลับมาที่ map เดิมนะ คือ map แรกที่แป้งชมพาน้องมานั่นเอง quest ใน
ซึ่ง
map นี้นะคะ quest แรกคือการที่น้องจะต้องอยู่ใน map นี้นะคะ เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาที ซึ่ง quest จะบอกอยู่แล้ว หากสำเร็จจะขึ้นสีเขียว quest ที่ สอง เดินตามพี่แป้งชมมาค่ะ เข้าประตูนี้ ซึ่งเรานะคะจะต้องไปขับรถแข่งกันนั่นเอง ให้น้องเข้ามาในวงกลมนะคะ เพื่อทำการเริ่มเกมค่ะ ซึ่งขับรถไปเรื่อยๆตามทางแบบนี้ไปนะคะ ซึ่งพี่แป้งชมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือเปล่านะคะ เพราะจริงๆแล้วมันบอกแค่เราเล่นสำเร็จก็พอ แต่ตัวพี่เนี่ยเล่นไปแล้วสำเร็จไปแล้วนะคะ แต่มันไม่นับ quest ให้พี่ แต่พอพี่แป้งชมชนะเนี่ยมันกลับนับ quest ให้ ฉะนั้นน้องๆก็เล่นไปนะคะ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะลองดูว่ามันขึ้นเขียวไหม ถ้ามันขึ้นเขียวหนึ่งทับหนึ่งแบบนี้แปลว่าน้องๆผ่าน quest แล้ว จะได้ให้น้องกดออกมานะคะ แล้วดูด้านซ้ายมือมันจะมีแบบประตู warp อยู่ที่เป็น teleport นะคะ กดเข้าไปแล้วให้น้องๆเนี่ยเลือกอันซ้ายมือสุดนะที่แป้งกดไป จากนั้นให้น้องเนี่ยมาที่ประตูตรงนี้นะฟรี ยู จี ซี ตรงนี้นะที่มีคำว่ามินิเกมอยู่ด้านหลัง จากนั้นให้น้องเนี่ยมาในวงกลมนะคะที่มีกระเป๋า ยู จี ซี อยู่ด้านหน้านะคะ ให้น้องๆเนี่ยเลือกอันซ้ายสุดนะคะน้องๆซึ่งจะเป็นมินิเกมที่เราจะต้องผ่านซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องเข้ามาเล่นมินิเกมแบบนี้นะคะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็นผู้
ผ่าน
survivor หรือผู้อยู่รอดนะคะน้องๆจะอยู่จนถึงคนสุดท้ายหรือเป็นผู้ชนะก็ได้นะคะ ซึ่งหากน้องๆชนะเกมใดเกมหนึ่งเนี่ยแล้วขึ้น winner แบบนี้มันจะขึ้นหนึ่งทับหนึ่งใน quest ที่ สาม แล้วน้องๆอยู่ใน map เป็นเวลา ยี่สิบห้า นาทีครบสาม quest สีเขียวแบบนี้กดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ รีบทำก่อนที่ของจะหมดนะ